พี่น้องป้องปายเมื่อวานนี่บ่เข้าลาวบ่แม่นฝันต่องวดสิเป็นรัฐบาลไทยติพี่น้องสองหนึ่งห้าข่อยแหมสองหนึ่งห้าบ่แม่นสิไปรัฐบาลไทยติรัฐบาลไทยออกเลขออกมื้อมื้อหยังมื้อนี้วันที่เท่าใดวันที่สิบหกตรงกับวันหยังสิบหกวันที่สิบหกตรงกับวันอะไรดูดิสิบหกตรงกับวันอะไรเลยลาวบ่เข้าสองงวดแล้วเด้เลขข่อยอะไปออกแต่ลาวสตาร์พู้นน่ะบ่เข้าก็คือว่าบ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อการเสี่ยงโชคก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วข่อยว่าสิฝันรัฐบาลไทยแท้เลยนี่ฝันนี่เออนั่นแหละว่าฝันต่องวดเมื่อวานนี่มันบ่ออกลาวแหมวันที่ไทยไทยบ่ได้ไปจับเบิ่งไทยก่อนที่ฝันสองหนึ่งห้านั่นล่ะมันสิไปไทยแล้วหวะมันฝันต่องวดมันบ่ออกลาวแหมคือฝันเที่ยวนั้นบ่ออกลาวไปออกไทยมึงเด้อกำลังออกวันที่เท่าไหร่ฮึสิบหกเดือนเก้าตรงกับวันอะไรตรงกับวันหยังเลขออกตรงกับวันหยังฮึสิบหกกันยาตรงกับวันตรงกับวันหยังล่ะพี่น้องวันอะไรว่าดิเป็นสองหกห้าดิเป็นรัฐบาลไทยติโอ้ยเอ้าเคยว่าสองหกห้าเนาะบัดนี้เนาะเว้าผิดอีกแล้วเด้บัดนี้คำเว้าผิดมักออกเด้อเอาสองหกห้าที่เป็นรัฐบาลไทยติพุ่นน่ะ <laughs> มันสิมาออกแต่เลขตัวเก่าๆแท้เออเดี๋ยวเด้อตรงกับวันหยังวันอังคารแหมเลขออกวันอังคารว่ะเลขออกวันอังคารพี่น้องงวดต่อไปข่อยฝันต่องวดนี่มันเป็นวันอังคารบ่เบิ่งเด้อวันอังคารเลขออกวันอังคารอะ <coughs> วันอังคารที่สิบหกเหรอเมื่อวานนี้ขับรถไปแล้วไปเสียภาษีบัดทีนี้ลืมเอากุญแจรถออกมาจากพอไปวางรถเสียภาษีแล้วย่างมาแต่ตู้บ่เอากุญแจรถมาได้กลับคืนไปเอาหมายเลขกุญแจรถสี่เจ็ดห้าออกเจ็ดห้าออกออกลาวเสร็จเขาก็ลืมคิดอันนี้เมื่อวานนี้ลืมกุญแจเนาะก็ย่างมาแต่โตกลับแล่นไปฮอดรถบ่มีกุญแจแล่นกลับขึ้นไปเอาวันอังคารเหรอวันอังคารเดี๋ยวว่าผู้ใดว่าได้ตัวใดเขาได้ตัวใดกันมาฝันต่องวดข่อยสองหนึ่งห้าวันอังคารมันสิมีห้าบ่ มันจะมีหาบ่เพิ่มมาหาวันอังคารจะมีหาบ่เอาที่เบิ่งเด้อจะซับเบิ่งว่าสาธุอยู่นี่เดี๋ยวต้อมบัติกลับที่ไปขอแม่ยาโมดอกพออยู่นี่จะอยู่คุณตอนนี้อยู่โคราชบัติกลับเดี๋ยวมือติกลับที่ไปขอแม่ยาโมสวัสดีจ้ะวันอังคารเออเดี๋ยวบัติกลับที่ไปขอแม่ยาโมนำฝันละฝันสองหนึ่งหาติติมาบ่เอาเด้อคันจับขึ้นก็ไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อเดี๋ยวข่อยจับเบิ่งก่อนเด้อสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุขอหน่อยจับไพ่ยองจับไพ่ข้างหนึ่งจับเจ็ดสองหนึ่งหาเลขรัฐบาลไทยสิมาบ่ขันมาขอให้ไพ่ขึ้นกันมากกับบ่ขึ้นเด้อสาธุไม่คือหัวใจแตกสลายมาก่อนเลยบัดนี้เอาเอาไหมเอาไหมเอาลงเกินลงเกินซับไหมไพ่ลงเกินจำนวนอะให้เชื่อมันอีกแล้วเฮ้ยเลขสิล็อกเกี่ยวกับนายก <laughs> พี่น้องบอกว่าเลขสิล็อกเกี่ยวกับนายกพะนะวันที่สามสองสองสามเด้อติเอาเด้อเอาเด้อขออีกขออีกห้าใบเอา <laughs> เดี๋ยวอีกใบนึงอีกใบนึงอีกใบนึงหัวใจแตกสลายระวังหัวใจแตกสลายเลขจะล็อกเขาบอกว่าเลขจะล็อกเกี่ยวกับนายกคนใหม่ <laughs> ฮะนายกตีใจใจแตกสลายวันที่สามหนึ่งตีเพราะว่าสามหนึ่งหนึ่งมันบอเกี่ยวกับเกี่ยวกับการเลือกนายกนี่แหละเพราะแม่หมอฝันฝันนั่นหนึ่งหาสองหนึ่งหาแม่นบอเขาบอกว่าจะมีการล็อกนะงวดนี้อันนี้เป็นแนวทางนะพี่น้องเด้อเกี่ยวกับนายกคนนะงวดที่แล้วเขาว่าเกี่ยวกับนายกก็ออกสามหนึ่งอีหลีก็คือว่าสามหนึ่งอาไพ่บอกว่าเกี่ยวกับการล็อกของนายกจะมีการล็อกเหรอสามหนึ่งคือสามสองวะเอาสามหนึ่งคือสามสองคนที่สามสองกับคนที่สามคะแนนหนึ่งสามหนึ่งใช่ไหมเออเกี่ยวกับคะแนนหรือเกี่ยวกับอะไรเอาเกี่ยวกับคะแนนไหมซับซับว่าถามว่าหนึ่งห้าสองบอกว่าบ่แมนว่าเกี่ยวเลขจะออกเกี่ยวกับอ่าการการการโหวตนายกนะเกี่ยวกับการโหวตนายกนะพี่น้อง <laughs> เกี่ยวกับการโหวตนายกเอาเด้อเอาเป็นสามหนึ่งเป็นเป็นคะแนนหรือเปล่าคะแนนคะแนนหรือนายกเอออ่ะคะแนนไหมใช่คะแนนไหมก็ซื้อไปรถเด้อสามหนึ่งคือสามสองเกี่ยวกับมีเลขหนึ่ง <laughs> เกี่ยวกับมีเลขหนึ่ง โอ้ยใบไผ่มันเกินเอาใหม่อันนี้ ไพ่เกินแปดใบนะเอาใหม่อันนี้ ไพ่เกินแปดใบนะเอาใหม่เอาซ้ำใหม่ ต้องแปดใบเท่านั้นเกี่ยวกับมีเลขหนึ่งกับสามหนึ่งตัว มันจะเบิ้ลซะที มันเราจมมือตีอ่านเบิดทีอยู่แล้วแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ เกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับ เขาว่าเลขตัวนั้นตรงกับ อ่า และอ่าตรงกับ นายกที่ ออกไป ก็แสดงว่าสามหนึ่ง เอ้ยพี่น้องสามหนึ่ง เดี๋ยวข่อยฝันสองหนึ่งหาเด้อจดไว้เด้อสองหนึ่งหาข่อยฝันมันจับบ่ขึ้น เอาสามหนึ่งหนึ่ง กับสามสองเอากันไว้เอา มันจะเป็นสามหนึ่งถึงสามสองนี่แหละ คันบ่เปลี่ยนอหย่างนะหาลอตเตอรี่ไว้เด้อ เขาว่าเกี่ยวกับนายกคนที่ออกไป เลขตัวนั้น เลขตัวนั้นเกี่ยวกับนายกที่ออกไปจะมีการ รวมมัดรวมก็คือการล็อกมัน การล็อกกันแล้วเอาเกี่ยวกับเกี่ยวกับเลขนายกที่ออกไปเด้อเสียงไว้เด้อเออ สามสองสามเจ็ดสามแปดสามห้าสองสามหกมาบ่ เด้อเอาเพราะว่าเกี่ยวกับนายกที่ออกไปใช่ไหม เกี่ยวกับเลือกตั้งนายกที่ผ่านมาผลนายกที่ผ่านมา แล้วก็เกี่ยวกับการที่ เลขเลขตัวนั้นน่ะ ตรงกับเลข กับนายกคนที่ออกไปเขาถามว่าเป็นคะแนนบ่แต่ว่าไผ่บ่ตอบว่าเป็นคะแนนไผ่ตอบว่าเกี่ยวกับตรงกับเลขนายกที่ออกไปกับสามหนึ่งหนึ่งสงสัยคะแนนล่ะ บางทีเขาก็ไม่บอกเราตรงๆเลยพี่น้อง เอา ถ้ามีแบบตัวเดียวนี่แหละ เอาสองหนึ่งห้าไว้ตีเลขหมุนตี เอาถ้าจับสามกับสองหนึ่งห้าจะถูกไหมอ่ะ คือฝันคักแถเนาะสองหนึ่งห้าเนี่ย ก็ติดถามสองหกห้าไหม สองหนึ่งห้าเอา สองหนึ่งห้า สองหนึ่งห้านี่ก็ข่อยก็มักอยู่ได้พี่น้องเพราะว่าเลขฝัน สองหนึ่งห้ากับสามสองสามหนึ่งนี่แหละตามนี้แหละ รัฐบาลไทยเด้อ สองหนึ่งห้าแต่ว่าเลขตัวนั้น เอาสองหกห้าที่บอกผิดมันจะออกว่าเอาเด้อ สองหนึ่งห้านี่ฝันตรงวัดเด้อ ฝันตรงวัดคือสองห้าไม่ออกลาวเมื่อวานเนี่ยนี่วงไปเรื่อยๆสองห้าเนี่ยมันจะว่าออกของน้อยมือนี่สิ เอา ฝันตรงวัดเด็ดตัวเดียวแล้วก็บ่ฝันมันมามื้อนี้บ้านบ้านลูกสาวรับมิดซีรี และสามตัวหนึ่งสามหาบ่เอาเด้อสามตัวหนึ่งสามหาหนึ่งสามสองบ่เอาหนึ่งสามห้าไหม ไหนนะสามตัวหนึ่งสามหาบ่เด้อ หนึ่งสามห้าไหม ยืนยันในสิ่งเดิม อ่ะเพราะว่ายืนยันในสิ่งเดิม บ่แม่น บ่บ่บ่แม่นสามตัวจับบ่ทันถือ สองสามห้าบ่สองสามห้าไหม อืมสองสามห้ามากกว่าว่ะ คันสามตัวก็ใส่สองสามห้า สองสามห้าสามตัว งวดที่แล้วก็ให้สามสามชุดเท่านั้นที่มากเอาสองสามห้าสองหนึ่งห้าสามหนึ่งสามสองเอาเลขคือสิมาแบบนี้มา เลขคือสิมาแบบนี้ สองสามห้า แต่ไม่หมอฝันสองหนึ่งห้าดิ แปดสามสามแปดมาบ่ อย่าไปเด้อสไอ้เลขฝันตรงหมดนั่น เออสองหนึ่งห้าสองสามห้า เป็นสองสามห้าบ่แม่นติออกออก ออกห้าสามสองอีกซะละวะ <laughs> เออ เอาสองหกห้ามาบ่เด้อจับสองหกห้าก่อนบ่ผิดนี่ สองหกห้าจะมาไหมรัฐบาลไทยคือสิมามื้อนี้หรือว่าสองหกห้าจะมาวันนี้อ่ะสองห้าจะมาวันนี้ไหม รัฐบาลไทยจับเบิ่งทางนั้น มื้อนี้ฮานอยแม่นบ่ สองหกห้า ฮานอยวันนี้เอาอยากซ้ำอย่างละคำถามก็พอบ่ต้องเอาหลายเนาะ เอาเด้อรัฐบาลไทยซ้ำนั่นล่ะเด้อ เออแต่ว่ากับแปดกับแปดกับสามมันก็ที่แล้วกับแปดกับสามแม่นเนาะให้แม่หมอให้สอง สองแปดห้าสองหกห้าเอ้ยสามแปดห้าโอ้ยเอาบ่ผิดอีกละ สามแปดห้ากับสามเอ้ย โอ้ยโอ้ยบ่แม่นบ่ผิดอีกแล้วอ้าวอิหยังวะ ครั้งที่แล้วแม่ อ้าวหกห้าแปดเตี่ยแปดห้าหกกับอิหยังก่อนแปดห้าเก้ามันเป็นสามเนาะโอ้ยกลับกันหน่อยเด้อสามตัวพี่น้อง เป็นสามห้าหกเตี่ย เออแต่ว่ามักเลขฝันอยู่เด้ฝันต่องวดมันมักอันนี้ สำนีเอา สำนีแล้วรัฐบาลไทยกันสองสามห้าสองหนึ่งห้า สามหนึ่งสามสอง ทำนี่ มันเลขที่ต่ำๆเนาะ เลขคือสิมามาหามั้ง มาหามาสามมั้ง เลขคือสิต่ำๆเนาะอาจารย์อื่นเขาเฮ็ดตัวใดเนาะเอาวันนี้ตามความฝันก็คือว่าสองหนึ่งห้า บัดนี้แม่หมอสิเป็นละมือสุดท้าย ว่าสิฝันเกี่ยวกับไผ คันบ่ฝันหยังก็คือคันบ่ฝันอีกคือมิดซีรีฮอดมื้อเลขออกก็คือว่าแม่น ซุเที่ยจั่งซี้ซุเที่ย มันค่อยได้ ส่ำนี้อะเอาบัดนี้ขอฮานอยพิเศษจะออกเกี่ยวกับอะไรเด้อ ฮานอยพิเศษเด้อถามให้อย่างละสองคำถาม ฮานอยพิเศษเกี่ยวกับหยัง ฮานอยพิเศษเลขออกเกี่ยวกับอะไรเลขบัญชีเหรอ อ้าว ชนรัก อ่าเด็กชายชนรักก็หาหนึ่งสี่ถึงเด้อ อ่า อ่าฮานอยพิเศษออกเกี่ยวกับอะไรขอถามหน่อยถามฮานอยพิเศษ อันฮานอยพิเศษจะมาบอล ห้าหนึ่งสองสี่มาไหม ห้าสองหนึ่งสี่ไหมฮานอยพิเศษฮานอยฮานอย ห้าสองหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสองสี่ห้าน้องหนึ่ง ห้าหนึ่งสองสี่ มันเกิดขึ้น อืม เลขที่ห้ามหามจริง ว่าหาสองสี่เป็น แสดงว่าจะเป็น ห้า อันอันว่าสิว่าออกมือนี่สิเอาสองห้าหนึ่งหกก็ออกวันนี้เหรอ ที่หาหมู่บ้านสองห้าหนึ่งหกแม่น มันชอบมาออกวันถัดมานะ สองตัว สองห้าหนึ่งหก หกสอง หนึ่งสองหนึ่งหกโอ้เอา สองหนึ่งหกสองหนึ่งหก สองหนึ่งหกมีโอกาสมาวันนี้ ต้องเอาหลายตัวหรอกเนาะ สองหนึ่งหก เออสองหนึ่งหก ให้สองหนึ่งหกด้วยพี่น้อง ฮานอยวันนี้เด้ สองหนึ่งหกเอาผู้ใดจะเสี่ยง สันละสี่สันละสี่ ให้ถือด้วยพี่น้องเด้อให้พอให้ถือ สองหนึ่งหกคู่หนึ่ง มื้อนี้เด้มื้อนี้เนี่ย สองหกห้าจะมามื้อนี้บ่เบิ่งเด้อ ก็ต้องหลายตัว สองหนึ่งหก แล้วก็ อืม มันจะเป็นสามศูนย์สามสงสัยเลขตัวหนึ่งเนี่ยสามศูนย์สาม จะเป็นสามศูนย์สามนะ มันเป็นสามศูนย์สาม เป็นหนึ่งสิ มันเป็นมันเป็นสามศูนย์สาม มันเป็นสามศูนย์สาม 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 ก็ หก หก หกเจ็ด แปดเจ็ดหกสิมันบอกมันแปดเจ็ดหก จะเป็นแปดเจ็ดหกไหมแปดเจ็ดหกบ่ห้าน้อยเรื่องนะ กับหนึ่งสี่ตัวนึงเด้อ บ่แม่นมันหามเลขมันหามกันเด้อมัน แปดเจ็ดหก แปดเจ็ดหกกับหกเจ็ดหกขึ้นตัวเลขหามกัน เอา หกเจ็ดหก หกเจ็ดหกแปดเจ็ดหก แปดเจ็ดหก แล้วก็หนึ่งสี่ ซ้ำนี่แหละห้าน้อย พิเศษปกติ วี สองหนึ่งหกแปดเจ็ดหก กับหนึ่งสี่ เลขมันสิเป็นเลขหามๆเด้อมื้อนี้เด้อเลขสิเป็นลักษณะหามๆเบิ้ลแบบหาม อ้าว รัฐบาลไทยก็พอแล้วส่ำนั้นผู้ใดก็ เป็นแนวทางเฉยๆเอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อบ่ต้องไปเสี่ยงหลายโชคเสี่ยงแค่พอประมาณ ถ้าดวงคนเราจะได้จั่งใดก็ได้คันบ่ผู้ใดบ่เคยถูกจักเที่ยนี่ให้ไหว้ประตูข้อยไปไหว้ทุกเที่ยเดะข้อยกลับบ้านทีไรข้อยสิได้โชคเพราะหยังข้อยสิไปไหว้ประตูบ้านข้อยซุมื้อทุกเที่ยที่กลับไปบ้าน ข้อยสินะโมนะโมสามจบแล้วก็ไหว้ประตู ไหว้ประตูซุเที่ย กะกะกะถูกซุเที่ยเดะล่ะก็ได้ซุเที่ย ไหว้ประตูนี่ข้อยถือว่าศักดิ์สิทธิ์ที่สุดเลยประตูบ้านเจ้าของบันไดประตู ผู้ใดบ้านสองชั้นขึ้นขึ้น ก็ไหว้ทางขึ้นบันไดนั่นล่ะผู้ใดบ้านสองชั้นย่างขึ้นบันไดแม่นบ่ก็ไหว้ตรงบันได หั้นล่ะ สาธุเด้อบันไดแก้วประตูทองเที่ยวทองฝูงลูกเต้าเที่ยวถึงน่ะเรื่องลง เงินคำขึ้นเรือนซานเจ้าอย่าไล่ผีปอบร้ายเชิญเจ้าให้ไล่หนีเจ้าก็สาธุสาธุขอให้ข้าพเจ้าดวงเปิดชีวิตเปิดการงานเปิดการเงินเปิดขอให้มีแต่สิ่งที่เข้ามาในชีวิต เสี่ยงโชคก็ขอให้ได้โชคอธิษฐานเอาเด้อ แบบนั้น แล้วเจ้าจะได้โชคดวงสิเปิดเพราะว่ามันอยู่ที่อยู่ที่ดวงเรื่องของเสี่ยงโชคอยู่ที่ดวงเราซื้อหลายปานใดคันเราบ่มีโชคเราก็เสียเงินถิ้มเราบ่ต้องไปเสี่ยงหลายเอาตัวที่มักพอตัวใดมักเอาตัวที่มัก เอาตัวที่ของมักติ่งตาติ้งขึ้นมาในครั้งแรกอะเป็นตัวที่ถูกเสมอติ้งเข้ามาในครั้งแรกเจ้าของ เอาตัวที่เจ้าของมักพอ คันเราสิไปเอานำคนหลายหลายคนมันหลายตัว แล้วมันสิไปเปลืองงบประมาณหลาย อืมบ่ต้องเอาหลาย นี่แหละจั่งค่อยว่านี่แหละขอให้ดวงเปิดก็อธิษฐานให้ดวงเปิดมันก็สิได้โชคมาอ่ะขอให้โชคดีมันหมานทุกคนมื้อนี้มาบ้านลูกสาวบ้านเลขที่สองหกหก หลับมาหัวแป้นหัวแป้นขับรถเมื่อยหลาย แล้วมื้อนี้สินอนอีกคืนหนึ่งมื้อวันที่อาทิตย์จั่งสิกลับบ้าน เอ่อหลับหัวแป้นหัวแปงง่วงนอนหลายง่วงง่วงง่วงคักลุกขึ้นมาก็อยากหลับหลับดีหลับหายเพราะขับรถไกลมันเมื่อยพี่น้องอะให้โชคดีมีตังรัฐบาลไทยก็ซ้ำนั่นล่ะ ระวังเลขสองสามห้า เลขฝันคือสองหนึ่งห้าตัวเดียวเอาสองหนึ่งห้าตัวเดียวคือเลขฝันข่อย อ้าวผู้ใดติด อยากลองไปเสี่ยงกะเลขฝันตัวเดียวเท่านั้น สองหนึ่งห้า คันบ่แม่นจังไดจังไดกะใกล้สิมื้อเลขออกก็คืนนี้เบิ่งคืนนี้ฝันพระนี่ข่อยสิเสี่ยงเบิ่งนี่คันข่อยเสี่ยงเลขแล้วข่อยข่อยบ่ฝันอิหยังนี่แม่น สิเสี่ยงไว้คืนนี้ก็ฮู้จักเสี่ยงเลขบ่เสี่ยงเลขคือเขียนไว้ว่าสิซื้อตัวใดแล้วก็เอาไปไว้ใต้หมอนก็เคยเสี่ยงบ่ เออ นั่นล่ะเอาเสี่ยงเลขไว้ คือว่ามื้อนี้วันพระ เมื่อคืนนี้กลับมาฮอดบ่ได้สวดมนต์ เมื่อยหลายหลับมิดซีรีพี่น้อง เอาก็ให้โชคดีทุกคนทุกคนคันผู้ใดดวงมาเปิดก็ให้ไปไหว้ประตู แล้วข่อยว่าสิขากลับนี่สิไปไหว้แม่ย่าโมจะไปขอแม่ย่าโมอยู่ก็สิอธิษฐานว่า ถ้าเลขข่อยจะมักอธิษฐานจังซี่เด้ถ้าเลขที่ฝันหรือเลขที่ให้จะออกขอให้ได้ธูปตรงกับเลขที่
ตรงให้ตัวเดียวได้ตรงตัวเดียวกัน อืม ขอให้ได้ตัวเดียวกันกับเลขที่คิดไว้ถ้าไม่ใช่ก็ให้ได้ตัวใหม่ขอจะฐานที่สุทีขอไปขอเพิ่นนะ แม่ยาโมนะอืมขอกลับขอ บัดกลับก่อนสิไปขออยู่ บัดกลับจะไปขอแม่ยาโม อ่ะ ก็มื้อนี้ก็ซ้ำนี่เบื้องต้นก็ฝันต่องวดก็ตัวเดียวนั่นแหละสองหนึ่งห้าส่วนมากจะได้ครั้งแรก ดีแล้วมันบ่มีหกกับเก้า เพราะว่ามันจะได้บ่กลับหัวกลับหางยากเนาะ เออข่อยว่ามันมีหกมันมีหกกับเก้ามันบ่ได้กลับหัวกลับหางยาก คันหกมาก็สิหกสองเด้อสองมาก็สิสองเก้าเด้อพี่น้อง นะแค่นี้นะ คิดว่า อืมอ่าโชคดีมีตังค์ทุกคนขอให้มันๆปังๆทุกคนเอาไปเป็นแนวทางเอาไปพิจารณาดู ความฝันข่อยตองวดก็คือตัวเดียวคือสองห้า อืมมันคือฝันตองวด เพิ่นมักให้มาสามตัวจังซี่สุเทียเพิ่นให้ไปจับเก่ากลับเอาสุเทีย ข่อยมักฝันได้สามตัว แต่ว่ามันสิเข้าสองตัว อืม มันสิผิดน้อยเดียว ตัวที่สามสุเทียเลย ก็จะจับเป็นสองห้าหนึ่งห้า สองห้าหนึ่งห้า สองห้า หนึ่งห้า ก็ยังหนึ่งสองติ อืม ซ้ำนี่แหละคันจับเอาสามตัวคือเลขฝันตัวเดียวนอกนั้นก็คือเลขจับ เลขซับไทยก็คือว่าเกี่ยวกับนายกเพิ่นน่ะเลขนายกกันหนึ่งหนึ่งหยังก่อน สามหนึ่งกับสามสองติอ่ะโชคดีจังทุกคน